หลักร้อยเราสามารถพิชิตหลักพันได้หรือเปล่านะครับ เหลืออีกสองรอบครับ เบิ้ลอยู่ตอนนี้ คูณสิบ คูณสิบสอง อือหือแปดสิบสี่ครับผม คูณสิบสอง คูณสิบสี่เป็นเท่าไหร่ ครับผมกลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับผมยังก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ สาวถ้ำกลับมาแล้วครับผมในคลิปนี้ ก็ ต้องบอกกันว่าสาวถ้ำนั้นมาแรงจริงๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะผมเกมนี้นะฮะ ไม่พูดพร่ำอะไรมากแล้วว่าตอนนี้ก็รู้ไปคร่าวๆแล้วนะผมสำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นตารางการจ่ายเงินรางวัลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น scatter สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็รูปสัญลักษณ์ต่างๆครับผมก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากเหมือนกันนะครับผมในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตารางการจ่ายเงินรางวัล จำเป็นต้องศึกษาดูก่อนนะครับผมพูดวันนี้คงไม่หมดแน่ๆนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับผมคิดถึงสาวถ้ำเนี่ยจึงกลับมาหานะครับในงบที่น้อยมากๆเลยเรามาดูว่าหลักร้อยเราสามารถพิชิตหลักพันได้หรือเปล่านะครับได้ไม่ได้ก็อย่าว่ากันแล้วกันคลิปนี้ก็ลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการ เปิดโอกาสแล้วก็เปิดประสบการณ์นะครับผมสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยนะครับผมก็สามารถ นำไปเป็นตัวอย่างได้แล้วกันนะครับดูว่าความบันเทิงเท่านั้นนะฮะสำหรับเด็กๆที่ ต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยแล้วกันครับ ไปโหมดเทอร์โบนะไปเลย อือหือ scatter เข้ามาสองนะครับโอ้โหแตกรัวๆเลย อือหือ ซื้อ feature free spin ได้นะครับผมเกมนี้ มาที่สามบาท คูณสองนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันซื้อ feature ก่อน ลองดู scatter เข้ามาสี่เลยนะฮะ ซื้อได้ให้ซื้อนะครับผม ใช้รางวัลการหมุนฟรีสิบรอบนะครับผมตัวคูณจะเพิ่มขึ้นคูณสองหลังจากที่ชนะรางวัลทุกครั้งครับ ไปดูกันว่าไปสามบาทเนี่ยได้เท่าไหร่บ้างไป อื้อหือ คุ้มไหมนะ ร้อยห้าสิบนะครับ คูณสี่ คุ้มไหมเอ่ย ถามถึงความคุ้มค่าเลยผมเกมนี้ก็ หลักร้อยนะครับผมงบหลักร้อย มาวัดใจกันครับว่าสามารถเพิ่มมูลค่าให้มันได้หรือเปล่านะครับ คุ้มไหม อื้อหือมาอีกยี่สิบสี่นะครับ คูณสิบสอง เฮ้ย มีรางวัลคูณสิบสี่ด้วยนะ อีกสามรอบ ปาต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 าเอออีกรอบเดียวนะครับ สิบเข้ามานะฮะ โอ้โห บวกเพิ่มไปอีกรางวัลชนะ สี่สิบแปด คูณสิบแปดมา อื้อหือ เบิ้ลไปรัวๆเลย แม่เจ้า โว้ย เงินรางวัลก้อนโตทั้งหมด รางวัลไม่กะนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นั่นเอง อีกหนึ่งรอบกันหมุนฟรีคูณยี่สิบ โอ้โห คูณยี่สิบนะครับผม หกสิบ คูณยี่สิบสอง เบิ้ลมาอีกไหม โอ้โห เงินรางวัลก้อนโต หกสิบ บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอ้โห เงินรางวัลรวม เมื่อกี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ เงินรางวัลรวม สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับการซื้อ free spin รอบนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เออ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ไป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 ซื้อกันต่อ เดี๋ยวขอเป็น เป็นห้าบาทแล้วกัน แล้วก็ซื้อฟีเจอร์ เราจะใช้งบทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราไปดูกัน มาไหม มีอะไรให้ลุ้นบ้าง ทำไม ทำไมหมุนนานจังเลยครับ โอ้โห ไอ้ที่หมุนนานนี่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆ เขากำลังทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้อยู่นะครับ พอดีว่าช่วงนี้ ฟ้าฝนไม่ค่อยเต็มใจ <laughs> อ๋อ สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ให้มันกู้สัญญาณกลับมาก่อน โอเคครับผม ยังไงก็ล็อกฟีเจอร์ free spin นะครับ เพราะเราซื้อไปนะใช้งบประมาณ สองร้อยห้าสิบ ที่ bet ห้าบาทนะครับ สิบรอบไปดูกัน ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ <laughs> ไปครับผม อื้อหือ คูณสอง คูณสี่ คูณสี่ คูณสี่มาไหมอะ คูณสี่ไม่มา คูณสี่ไม่มาครับ โอ้โห คูณหก รอบนี้คูณหกนะ เยี่ยมมาก คูณแปดไปอีกดิ เหลืออีกสองรอบครับ เบิ้ลอยู่ตอนนี้ คูณสิบ คูณสิบสอง อือหือ แปดสิบสี่ครับผม คูณสิบสอง คูณสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับผม เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ มาดูอีกสองรอบการหมุนฟรีนะครับผมเพื่อน อือหือ ไม้ชื่นใจนะฮะ หกสิบสาม ครับผม ก็รวมทั้งหมดตอนนี้นะครับผมก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก แหละนะฮะ เรางบน้อยนะครับผมช่วงนี้ อืม ไปกดเองบ้างดีกว่าแล้วกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในระดับหนึ่งนะฮะ ปั้นได้อยู่นะครับผมเกมนี้ถ้างบน้อยๆ ใครที่มีงบน้อยๆเลยต้องขอบอกว่าเกมนี้เขาจำกัดให้นะครับ สมมติว่าเรามีหลักร้อยนะครับ ว่าเราเปลี่ยนเบสไปเงี้ย สูงสุดก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย อ่ะ เพราะว่ามันจะ อ่า เขาเรียกว่าจะค้าๆกันนะครับผม มันจะให้ความพอดีกันระหว่าง สามร้อย กับ สี่ร้อย อ่ะ ไป สักไป สามสิบ ดู อืม แตกทั้งที โอ้โห เบิ้ลเข้าไปอีกสิครับ คูณสาม สี่สิบสอง ร้อยยี่สิบหก ครับผม โอ้โห scatter เข้ามา สี่ ตัวนะครับตอนนี้ scatter มา สี่ ตัวครับผม สามร้อยสามสิบสาม โอ้โห นี่ไม่ได้ซื้อ เฮ้ย ซื้อสิ เราซื้อนะครับ มันก็เพิ่มมาอีกนะครับ สิบ รอบกันหมุนฟรี ไปครับ อืม อันนี้ไม่ได้ซื้อต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เราหมุนได้เองนะครับ ซื้อนี่คือรอบที่แล้วนะครับ ผมจำผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ ให้อภัยด้วยแล้วกันนะครับผม จุ๊บจุ๊บ อื้อหือ หลักร้อยก็สามารถปั้นได้นะผมเกมนี้ ไม่ว่าคุณจะมี อ่า ทุนมาแค่ไหนนะครับ คุณก็สามารถลงได้เลย ปั้นได้เลย โอ้โห คูณสิบสี่ พระเจ้า เบสสามสิบ คูณสิบสี่ เข้าไป คูณสิบหก อีก อือหือ เกลี้ยวกล่อมจริงๆครับผม สาวถ้ำนะฮะ อืม อีกหนึ่งรอบมา ดู โอ้โห scatter เข้ามาอีกสามครับตอนนี้ มาอีกหนึ่งไหม ถ้ามาอีกหนึ่งนี่คือบันเทิงเลยนะ อีกหนึ่งนี่คือบันเทิงจริงๆนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับผม มาดูรางวัลทั้งหมดของเราตอนนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ครับผม สุดๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาครับผม กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ว่าจะที่คำว่าต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ดู เพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสนุกสนานด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะรู้เคล็ดลับนะฮะ อย่าลืมเลยนะครับผม ทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างนี้ แอดมาพูดคุยกันได้นะครับผมกับ slotxo autobet dot com นะฮะ กับค่ายเกม พี จี ด้วยแล้วกันครับ มีหลากหลายค่ายเลยนะฮะ แต่ผมเลือกเล่น พี จี นะผมในคลิปนี้ ไปดูกันต่อ อือหือ ที่สำคัญต้องบอกว่าเด็กๆนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเลยนะฮะ อย่าเพิ่งอยากรู้อยากลองนะครับ ผมกดพอสไว้ก่อนนะฮะ สิบแปด ปีแล้วค่อยกลับมารับชมนะฮะ เราสามารถตัดสินใจเองได้นะครับ ว่าอันไหนถูก อันไหนผิด อันไหนไม่ดีก็ว่ากันไป ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ